สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสบายดีพี่น้องประเทศลาวนะครับ พบกับผม Aos Kaset channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดู การตัดคะน้ากลางคืนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองในประเทศไทยครับ เพราะว่าคลิปแรกผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยได้เผยแพร่เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู เขาตัดคะน้ากลางคืนกันนะครับ ว่ามัน สนุกขนาดไหน <laughs> ครับ นี่นะครับเขาจะตัดกองไว้นะครับ กองละห้าถุงห้าถุงนะครับ นะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจที่จะเบี่ยงเบนตัวเองมา ปลูกคะน้าก็ปรึกษาได้นะครับ อาจจะไม่มากแต่ก็ดีกว่าดำน้ำครับ ของทีมงานของบ้านห้วยเกตนะครับเขาก็จะตัดคะน้า วางไว้เป็นแถวอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะค่อยๆทยอยใส่ถุงไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เขาตัดกลางคืนกันเขาทำยังไงครับ เดี๋ยวผมหานายแบบได้แล้ว อือหือครับ นี่นะครับ วิธีตัดคะน้ากลางคืนนะครับ ภาพนี้วิดีโอนี้จะชัดกว่า ที่ผ่านมานะครับ ครับเนี่ยครับเป็นอาชีพเสริมนะครับ เลี้ยงประทังชีวิตได้ในช่วงโควิดครับ ส่วนใหญ่ก็จะตัดกันเป็นทีมละสองคนนะครับ คนหนึ่งจะตัดคนหนึ่งจะใส่ถุง เดี๋ยวผมพาไปดู อาจารย์คนหนึ่งครับ คนที่เขาสอนผมปลูกหอมปลูกคะน้าปลูกผักทุกอย่างนะครับ อยู่นี่ครับแปลงคะน้าเขาเองครับ นี่ครับ อาจารย์ผมครับดูเงาเงาไว้นะครับ <laughs> เก่งขั้นเทพครับ วันๆไม่ทำอะไรครับ นั่งเปิดใบคะน้าอย่างเดียว ครับครับคนนี้นะครับที่สอนผมปลูกผักให้เป็นเก่งได้หลายอย่างนะครับ ก็เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่สนใจที่อยากจะปลูกคะน้ากวางตุ้ง ไอ้ด้วงหมัดผักนะครับ ตัวที่มันดำๆมันกระโดดดึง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 อะไรอย่างเงี้ยครับ ท่านอยากกำจัดมันได้ยังไง ก็สนใจก็ inbox มาได้นะครับ เรายินดีจะให้คำปรึกษาพวกหนอนรังหนอนใย โรคราดำราสนิม ราแป้งอะไรต่างๆ ที่อยู่ในคะน้าต่างๆเนี่ยนะครับ ท่านก็ ปลูกได้นะครับ อาชีพเกษตรกรก็ มันก็ดีนะครับ มันก็ปลูกได้หลายอย่าง เขาจะทำถุงละห้ากิโลนะครับ อันนี้ขั้นเทพจริงครับ วางลงก็โดนห้าโลเลยครับ ก็อย่างว่าแล้วครับท่านใดที่สนใจก็ inbox มาถามได้นะครับ ดีกว่าทำมั่วทำตัวครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ